สวัสดีค่ะ ช่อง krumaithaiclassroom นะคะ วันนี้ครูใหม่จะนำเสนอ สิบ สำนวนสุภาษิตคำพังเพย หมวดกอไก่ ตอนที่ สาม นะคะ จะเริ่มตั้งแต่ความหมายของสำนวนที่มาของสำนวน และตัวอย่างประโยคของสำนวนสุภาษิต เราไปดูพร้อมกันเลยนะคะ
กว่าถั่วจะสุกงาก็ไหม้ หมายถึงการทำงานที่ลังเลไม่ยอมเลือก ไม่กล้าตัดสินใจ หรือมัวแต่รอลังเลใจ จนทำให้งานเสียหาย เมื่อได้อย่างหนึ่งแล้วแต่ต้องกลับเสียอีกอย่างหนึ่งไปนะคะ คำพังเพยนี้มาจากการคั่วถั่วและงาในกระทะเดียวกัน ถั่วเป็นของสุกช้า ส่วนงาจะสุกเร็วกว่าถั่วเมื่อเอามาคั่วในกระทะเดียวกัน แล้วมัวแต่รอให้ถั่วสุก งาก็ไหม้เสียก่อนนะคะ ตัวอย่างเช่น เขาเก็บเงินเพื่อจะซื้อบ้านและรถแต่ลังเลใจว่าจะซื้ออะไรก่อนดี ไม่กล้าตัดสินใจเสียทีพอจะไปซื้อบ้านอีกที ก็มีคนซื้อไปเสียแล้ว จึงได้แต่ซื้อรถอย่างเดียว ตามคำพังเพยที่ว่ากว่าถั่วจะสุกงาก็ไหม้ กล้านักมักบิ่น หมายถึง กล้าเกินไปมักจะเป็นอันตราย ใช้เปรียบเปรยกับคนที่มีความกล้ามาก พร้อมที่จะชนกับทุกสิ่งที่เข้ามาขวางหน้า ซึ่งอาจจะมีโอกาสเพลี่ยงพล้ำจนทำให้ตัวเองได้รับอันตรายนะคะ เปรียบเทียบกับมีดเหล็กกล้าที่มีความแข็งมากกว่ามีดปกติทั่วไป มักจะถูกใช้งานเป็นประจำ และทำงานมากกว่าอย่างอื่น แต่ถึงจะแข็งมาก แต่ก็มีโอกาสที่จะบินได้สักวัน เมื่อฟันเข้ากับสิ่งที่แข็งกว่า ดังนั้นเราควรทำตัวให้พอดีไม่ตึงหรือหย่อนมากเกินไปควรที่จะยึดหลักทางสายกลางนะคะ จะทำให้ชีวิตมีความสุขมากยิ่งขึ้นนะคะ ตัวอย่างเช่น เขาช่างกล้านักมักบิ่นแท้ๆ ทุ่มเงินเล่นการพนันจนหมดตัว กลืนไม่เข้าคายไม่ออก หมายถึง หมดหนทางที่จะทำหรือไม่รู้จะทำอย่างไรดี หรือเป็นการทำให้ตัดสินใจไม่ถูก เพราะจะทำลงไปก็ไม่ดี หรือทำลงไปก็ไม่ดี เป็นการยากที่จะตัดสินใจ เปรียบเสมือนก้างปลาหรือเศษอาหารอะไรอย่างใดอย่างหนึ่ง เข้าไปติดอยู่กลางลำคอ กลืนไม่เข้าคายไม่ออกนะคะ สำนวนนี้ใช้กับคนที่อยู่ในภาวะลำบากใจ จะทำอะไรก็ทำไม่ได้เต็มที่นะคะ ตัวอย่างเช่น เขาตกอยู่ในสภาพกลืนไม่เข้าคายไม่ออกที่ต้องจับกุมลูกของตนเอง ที่ทำผิดกฎหมาย อีกตัวอย่างหนึ่งนะคะ ผู้จัดการอยู่ในภาวะกลืนไม่เข้าคายไม่ออก เมื่อตรวจสอบแล้วพบว่าผู้ที่ยักยอกเงินเป็นพ่อของตนเอง ก่อร่างสร้างตัวหมายถึง การตั้งเนื้อตั้งตัวได้เป็นหลักฐาน สำนวนนี้นิยมใช้กับคนที่เพิ่งทำธุรกิจหรือเพิ่งเริ่มทำงานใหม่ เพื่อใช้ในการเตือนสติให้รู้จักอดออม เก็บเงินเก็บทอง และทรัพย์สินต่างๆที่หามาได้ เพื่อที่จะเอาไปใช้ในอนาคตนะคะ ซึ่งอาจจะต้องขยายกิจการหรือลงทุนเพิ่ม สำหรับคู่รักที่เพิ่งแต่งงานใหม่ หมายถึงช่วยกันสร้างฐานะของครอบครัวให้มั่นคง ด้วยการก่อร่างสร้างตัวนั่นเองนะคะ ตัวอย่างเช่นหลังจากแต่งงานเขาก็เริ่มทำธุรกิจเพื่อก่อร่างสร้างตัวให้มีเงินทองมากมาย เพื่อที่จะเลี้ยงครอบครัวนะคะ กวนน้ำให้ขุ่นหมายถึง การทำเรื่องราวที่สงบอยู่แล้วทำให้เกิดเป็นปัญหาขึ้นมาใหม่ อาจจะเกิดจากฝั่งผู้ขัดแย้งข้างใดข้างหนึ่ง ยังติดใจเกี่ยวกับเรื่องดังกล่าว ที่ยังไม่สามารถสรุปได้จนเป็นที่พอใจ หรือว่ามีหลักฐานใหม่ที่ต้องการแก้ไขหรือชี้แจงเรื่องดังกล่าว เพื่อให้เป็นประโยชน์กับฝ่ายของตนเอง สำนวนนี้มีที่มาจากน้ำที่ขุ่นนั้นเมื่อทิ้งไว้สักพัก สิ่งที่ทำให้น้ำขุ่นนั้นคือตะกอนจะเริ่มตกตะกอนลงไปก้นภาชนะจนทำให้เกิดน้ำใสขึ้น ถ้ามีใครเอามือไปกวนน้ำนั้นอีกจะทำให้น้ำภาชนะนั้นขุ่นเหมือนเดิมนะคะ ตัวอย่างเช่นเราตกลงกันเรียบร้อยแล้ว คุณอย่ามากวนน้ำให้ขุ่น อย่าเอามาพูดมันจะเป็นเรื่องราวขึ้นมาอีกนะคะ กาคาบพริกหมายถึง ลักษณะที่คนผิวดำแต่งตัวด้วยเสื้อผ้าสีแดง ใช้ในการอธิบายถึงความขัดแย้งกันของการแต่งกายที่ไม่เข้ากัน เป็นการแต่งกายที่ไม่เหมาะสม ตัวดำแต่ปากแดงหรือตัวดำแต่ใส่เสื้อผ้าสีฉูดฉาด ใช้ในการเตือนสติให้ผู้หญิงรู้จักแต่งกายให้เหมาะสมกับกาลเทศะกับสถานที่และเวลานะคะ ที่มาของสำนวนนี้คือธรรมชาติของนกกาจะมีขนสีดำทั้งตัว เผอิญไปคาบพริกแก่เต็มที่ที่มีสีแดง ตัดกับสีตัวนกกาที่มีสีดำซึ่งจะตัดกันมากๆนะคะ ดูแล้วไม่ผสมกลมกลืนกันเปรียบเสมือนกาคาบพริก ตัวอย่างเช่น เธอเป็นคนผิวดำอย่าใส่เสื้อสีแดงเดี๋ยวเหมือนกาคาบพริกกัดก้อนเกลือกินหมายถึงการใช้ชีวิตอย่างแร้นแค้นมาก สำนวนนี้ใช้เปรียบเปรยถึงคนที่ใช้ชีวิตอย่างแร้นแค้น แสนลำบาก ยากจนข้นแค้น หรือขนาดต้องกัดก้อนเกลือกินกับข้าว แทนกับข้าว เกลือในประเทศไทยใช้ในการเปรียบเทียบถึงความอึ ความอดทน เพราะว่าเกลือนั้นหาได้ง่ายมากในทั่วทุกภาคของประเทศไทย ทำให้คนที่ไม่มีเงินทองเพียงพอที่จะซื้ออาหาร กินข้าวโรยเกลือแทนอาหารเพื่อประทังชีวิต ดังนั้นจึงใช้คำว่ากัดก้อนเกลือกิน เปรียบเทียบถึงการใช้ชีวิตอย่างแร้นแค้นนั่นเองนะคะตัวอย่างเช่นกว่าจะรักและได้แต่งงานกัน เขาทั้งสองเคยลำบากกัดก้อนเกลือกินด้วยกัน ก่อแล้วต้องสานหมายถึง เริ่มอะไรแล้วต้องทำต่อให้เสร็จ สำนวนนี้ใช้เปรียบเปรยถึงการริเริ่มทำอะไรแล้วก็ควรทำให้สำเร็จ ครบถ้วนกระบวนความไม่ควรทำอะไรครึ่งครึ่งกลางกลาง เพราะว่างานอาจจะไม่เสร็จหรือค้างอยู่อย่างนั้น ที่มาของสำนวนนี้มาจากการทำเครื่องจักสานของคนไทย จะเริ่มตั้งแต่การก่อคือการทำให้เกิดเป็นรูปเป็นร่างขึ้น ที่ก้นภาชนะเช่นตะกร้า พอสานจากก้นแล้วก็ต้องสานต่อให้เสร็จเป็นภาชนะ ตัวอย่างเช่นช่างรับเหมางานสร้างบ้าน ก่อแล้วต้องสานสร้างบ้านที่มีการก่ออิฐฉาบปูนทาสีบ้าน ต้องทำให้เสร็จสมบูรณ์ พร้อมที่เจ้าของบ้านจะเข้าไปอยู่อาศัยได้นะคะกัดหางตัวเองหมายถึง พูดวนไปวนมา ใช้กับคนที่มักพูดวนไปวนมา หาสาระไม่ได้ ไม่รู้เรื่อง ผู้ฟังนั้นไม่สามารถที่จะจับประเด็นได้ว่าจะสื่อสารว่าอะไรกันแน่ทำให้คนฟังยิ่งงงกันไปใหญ่ คนพูดก็ไม่รู้เรื่อง วนซ้ำไปซ้ำมาหาสาระไม่ได้นะคะ สำนวนนี้มาจากการที่เห็นสุนัขที่มักจะซนทั้งวัน บางทีก็เล่นกัดหางตัวเอง งับวนไปวนมาอยู่อย่างนั้นทั้งวัน จนน่ารำคาญ ดังนั้นการพูดวกไปวนมา จนฟังไม่รู้เรื่องนั้นว่ากัดหางตัวเองนะคะ ตัวอย่างเช่น วันนี้เราเลิกประชุมกันดีกว่า เพราะตอนนี้ดูเหมือนว่าแต่ละคนจะพูดวกไปวนมาเหมือนกัดหางตัวเอง หาข้อสรุปไม่ได้สักที ก้างขวางคอ หรือพูดย่อว่ากขอคอหมายถึง ผู้ขัดขวางมิให้ทำการได้สะดวก หรือผู้ขัดขวางผู้อื่นเสียผลประโยชน์นะคะ ที่มาของสำนวนนี้คือ การกินปลาแล้วก้างติดคอ หรือขวางลำคออยู่ทำให้เจ็บคอ จะกลืนน้ำลายหรือกินอาหารไม่สะดวก ดังนั้นการที่มีก้างขวางคอเปรียบเหมือนมีผู้ที่ขัดขวางผลประโยชน์นั่นเองนะคะ สำนวนนี้ใช้เปรียบเทียบคนที่คอยขัดขวางไม่ให้การกระทำของเราประสบความสำเร็จ สามารถใช้ได้ทั้งด้านดีและด้านไม่ดี ตัวอย่างเช่น โจรกำลังจะเข้าไปขโมยของในบ้าน แต่เจอสุนัขเห่าและจะกัดเขา สุนัขก็คือก้างขวางคอโจร หรือเขาจีบกัน เธอไม่ต้องเป็นกอขอคอเขา สรุปสำนวนสุภาษิตคำพังเพยทั้งสิบสำนวนได้แก่
กว่าถั่วจะสุกงาก็ไหม้ กล้านักมักบิ่น กลืนไม่เข้าคายไม่ออก ก่อร่างสร้างตัว กวนน้ำให้ขุ่น กาคาบพริก กัดก้อนเกลือกิน ก่อแล้วต้องสาน กัดหางตัวเอง ก้างขวางคอ
ถ้าเห็นว่าคลิปนี้ดีมีประโยชน์นำไปเป็นข้อคิดปฏิบัติตนในการดำเนินชีวิตประจำวัน และเป็นประโยชน์ในการศึกษา ก็กดติดตามช่อง krumaithaiclassroom ด้วยนะคะ เพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปต่อไป สวัสดีค่ะ